สวัสดีครับ วันนี้เอาชินไดว่าซอฟมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวซอฟ เป็นที่ยอมรับของนักตัดหญ้ามืออาชีพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า <coughs> ตัดแล้วไม่ดับกลางอากาศ เร่งสุด ใบมีดแทบหลุดนะครับ สตาร์ทง่ายและที่สำคัญ จากเคยใช้อีกแบรนด์หนึ่งใช้น้ำมัน 6 ลิตรในการตัด แต่พอมาใช้ซอฟเหลืออยู่ 4 ลิตรครึ่งในการตัด 1 วันของ พี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นอาชีพรับจ้างตัดหญ้า ก่อนหน้านี้พี่ได้ซื้อชินไดว่าซอฟ เป็นขนาด 240 นะครับ ซีรีส์ 240 แต่ตัวเนี้ย เป็นซีรีส์ 250 นะครับ จะใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนิดนึง น้ำหนักโดยรวมนะครับ ประมาณ 5 กิโลกรัมนะ ตอนนี้นะยังไม่เติมใบมีดนะฮะ ประมาณ 5 โลกว่านิดๆนิดๆ5 โลกว่านิดๆนะฮะ เติมใบมีดไปก็ 5 กิโลกว่าๆเลยแหละ นะครับ คันเร่งเราเปลี่ยนให้มันง่ายต่อการใช้งาน ท่านที่ชื่นชอบงานหนักๆ อยากได้เครื่องตัดหญ้าแรงๆ แล้วราคาไม่แพง ชินไดว่าซอฟเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสนนราคาที่แปะไอ้3,850 รวมส่งนะฮะ 3,850 รวมส่ง มีใบมีด มีสายสะพายให้เรียบร้อย เรามาดู คุณลักษณะของเจ้าชินไดว่าซอฟ 250 นะฮะ ตัวนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นลานเป็นลานคดนะครับ มันจะดึงเบามากเลยนะ ดึงนิดเดียวมันติดเลยนะครับ คือ นี่ฮะ จะพูดยังไงดีอ่ะ ด้วยความนิ่งและก็ การที่เราบริการข้างในใหม่นะครับ มันแทบจะใหม่เลยข้างในอ่ะ ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่สตาร์ทง่าย ครับ เบาแรงในการสตาร์ทละกันนะครับ เบาแรงในการสตาร์ท นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเจ้าซอฟดูนะฮะว่า ทำไม สายรับจ้างถึงนิยมใช้รุ่นนี้กันมาก แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นี่เป็นไงฮะ เสียงเขา ควันขโมงโฉงเฉงเลยเห็นไหมฮะ <laughs> เนื่องด้วยคาบู นี่คาบูเดิมจากญี่ปุ่นนะเป็นลักษณะเหมือนลูกผสมอ่ะ เป็นลูกชักด้วยแล้วก็เป็นทั้งผ้าปั๊มด้วยนะครับ ตัวนี้ เร้าใจดีครับอัตราเร่งดีมากเลยนะครับใครที่ชื่นชอบ เครื่องตัดหญ้า ราคาไม่แพงนะแต่มันแรงนะครับแรงแล้วก็ลานเบา ตัวนี้ใช่เลยนะครับมีตัวเดียวด้วยนะครับ มีตัวเดียวด้วยชินไดว่า ซอฟ เพราะว่า <coughs> มีเท่าไหร่ก็หมดรุ่นนี้ นะครับตัวนี้ได้ซีรีส์ที่250นะครับ 3,850 บาทรวมจัดส่งแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ